เรามาอยู่กันที่ร้านพี่ฝนนะคะ ขายดีมากเลย <laughs> คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้มาทำอะไรคะ
ฝากร้าน มา เดี๋ยวเล่น ไม่รู้ว่าตัวเองมาทำอะไร ค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ร้าน wowpony เนาะมางาน
ค่ะ
อยู่กับพี่แตมนั่นแหละ
โอ้ ไหวก็
นะคะ คือแบบคนเยอะมาก
ไม่ไหวอ่ะ
เจอยูทูบเบอร์เต็มเลย
เข้าไม่ได้เจอคนเต็มไปหมดเลย
มากเลย เยอะมากเข้าหลังได้นะคะ เป็นวันที่คนเยอะจริงฝั่งนี้นะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะคือคักมาก ใช่ นี่คือถ่ายสองกล้องพร้อมกันต้องคนใจนิดนึง เราดูทางได้ป่ะ โอ้ยไม่มือ
เลยเดิน
อันนี้แค่เป็นเซเลบใช่ไหมไปเลย
เหนียงออก
นี่มาซุ้มแรกเป็นซุ้มพี่พานะคะพี่พาหายไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ หายไปไหนแล้ว
พี่จอจินมาด้วย
ใช่เราจะไม่ได้ไปหาเข้าไปใกล้เลย
พี่จอจินกินน้ำ
เขาไปถ่ายเลยเขาไปถ่าย นี่ไงพี่สายตัดของเรา
ตัดทุกอย่าง
<laughs> ตัดทุกอย่างเราไม่กล้าตัดพอ
แตงโมก็ตัด
เป็นบอยนะไม่ยังไงอ่ะมือต้องแข็งแข็งเนาะ มือต้องแข็งแข็ง อ๋อ แต่ละมือต้องแข็งแข็ง อ๋อสีสวยมากดูดิ เฮ้ยยืดมากชอบของยาวต้องมายาวอีก โอ้ยดีอ่ะนี่เพิ่งแบบงานที่จะได้เล่นนะตารางแบบนี้สวยมากเลยนะสีนี้สวยมาก แล้วเป็นกลิ่นนี้แบบนี้เลยป่ะ จับ นี่อันนี้เป็นวัสดุก็จะเป็นไม้มีความสวยเนาะ
นี่ก็มาซุ้มของพี่พานะคะ มาดู เนี่ยมีสลามให้ลองด้วย เราจะยกขึ้นมาเล่นนะคะ นี่คือเป็นกลิ่นมิ้นท์น่ะกลิ่นแบบ ยาป้ายปาก
กินเดียวกับแองเจิลอะ
นี่สวยมากสวยมากจิ้มจิ้มจิ้ม อุ้ยฟินมากเพิ่งเคยเล่นสลามพี่พาครั้งแรก ในชีวิตนะคะ มัน นี่มันก็ยืดอยู่นะก็เป็นสกุชชี่แบรนด์พี่สแตมนะคะ350 บาทใช่ไหมพี่แตม
แต่ใช่จะหมดแล้วเหลืออยู่ไม่ถึง10
มา วันนี้พี่แตมลดให้พิเศษเหลือ100 เดียว
ตบตบตบหน้าพี่เถอะ
นี่เป็นมาการองปะ
ใช่เหลืออยู่10 กว่าชิ้นัแล้ว
ม นเป็น 2ชั้นด้วยนะถือว่าคุ้ม350นะคะซื้อเนี่ยแบบเป็น limited edition stamp brand ด้วยนะ
ไหนไหน
เนี่ยคือเป็น
นี่นะคะ
นี่คือเป็นหน้าพี่สแตม
เปรียบเทียบเปรียบเทียบ
เนี่ย
โอ้
อ๋อ มีความแอบแบลมีความแอบแบลโอเค
โอเค
นี่ชีถือถุงขายเลย
วันนี้ขายของ
โอ้โห
วันนี้มาขายของ
สักตัวไม่มีตอนนี้ก็อยู่กับ
ฮะ น้องสาว
บูมกับ
บูมสลัมช็อป
เจด้าค่ะ
เย่
เฮ้ขายของนะครับติดตามด้วยครับ IG บูม_สลัมช็อปนะครับผม
IG
เยอะ
jet_the_squish ค่ะ
ฝากร้านกันอย่างนี้เลยฝากร้าน
วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาแจกอันนี้ เดี๋ยวจะมีผู้ช่วยเยอะแยะมากมาย
อะโวคาโด
โดยเฉพาะตากล้องก็จะมาช่วย บูมก็จะมาช่วย น้องมิงก็ช่วยด้วย
ใช่
พี่สแตมด้วย
เรา
ตอนนี้ขี้โม้อยู่
อะไร
เดี๋ยวเราจะมาแจก
เป็น
มันคือ
เป็นมังคุดอยู่ตรงกลางเอ้ยไม่ใช่ อะโวคาโดอะโวคาโด
เฉลว
นี่เดโคเมช็อป
มีการโปรโมทนิดนึง
ก็ของ YouTube เนอะ
เดี๋ยวแผ่สลามพี่พากัน
แต่ได้ไม่ใช่ร้านเรา
น้องไอรีน
วิ
กันน้องไอรีกับไอรีนเหมือนกันชื่อว่าไงเหมือนกันนะเอาว่ามาน้อง
เอาของเจน่าไหม
ไอรีนะฮะน้องไอรีมาโชว์ของก่อนได้อะไรไปบ้าง
ตอนนี้เฟยก็อยู่กับพี่พา
ค่ะ สวัสดีค่ะปาวภานะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านพี่ฝนนะคะ ขายดีมากเลย <laughs> คนเยอะมากเลยนะคะวันนี้มาทำอะไรคะ
ฝากร้านฝากร้าน มา
เดี๋ยวเล่น ไม่เตรียมกันก่อน
ไม่รู้ว่าตัวเองมาทำอะไร
อ๋อ มาแจกค่ะ ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่เป็นไง น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเขาจะขโมยไปรีวิวนะคะอันนี้
ได้เลย
ของเมย์เองนะฮะแล้วก็พี่ก็เอาของพี่มาแจกด้วยนะซึ่งพี่ผลิตแค่100ชิ้นนะครับนี่มาแจกน้องๆในงานเนาะเอาเป็นว่าถ้าพร้อมแล้วเรามาเป็น พ่อค้าแม่ค้าปากตลาดดีกว่านะฮะโอเคค่ะน้องๆพี่มีแจกสกุชี่นะคะถ้าใครอยากได้มาตรงนี้หน่อยเร็วมาเอามาแล้วมาคนแรกแล้วอะมาเลยใครอยากแจกสกุชี่วันนี้แจกอะโวคาโดของพี่เมย์นะแล้วก็
โอ้โห
ของพี่ด้วยที่ผลิต100ชิ้นนะ นี่คือตลาดมากเลยช่วยพี่พูดหน่อยสิ มากันแล้วน้องๆมากันแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแจกนะฮะอะโวคาโดนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ใหม่ของนี่ของน้องเมย์นะฮะแล้วก็ พี่ก็เอาสกุชี่ของพี่มาแจกด้วยนะที่พี่ผลิต100ชิ้นน่ะก็หมดแล้วแหละตอนนี้น่าจะหมดละ นะมีมากี่คนอ่ะเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ ฮะ ทำอะไร เอาก็แล้วแต่เมย์สิเดี๋ยวพี่ก็จะมีคำถามนะครับมาถามน้องๆว่า เอาอะไรก่อนดีเอาของเมย์ก่อนเลยเพราะเมย์มีสอง มันมีอันเดียวไงหมดแล้ว ของเมย์กับ เดี๋ยวของเมย์อยู่ไหนของเมย์อยู่ไหน เอาใครพร้อมมากเอาไปนว่าเดี๋ยว test เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ตื่นเต้นไงกันให้เดี๋ยวมา test เสียงน้องก่อนครับน้องอยากได้ไหมขอเสียงดังหน่อยอยากได้ไหม โอ้ตกใจตกใจดีใจดีใจน้องเมย์ดีใจ
เคยมีใครเห็นกันไหมอันนี้
เคยไหมมีอุ้ยเคยเห็นหมดอ่ะมีเว้ยมีเว้ยเอาได้ไหมใครของพี่ไหม โอ้ยยังมีอยู่เว้ย มีอยู่นะฮะเอาอะไรดีในคลิปใช่ไหมฮะพี่รอแป๊บเดียวมาเหลืออันเดียวละ อะไรล่ะ นะ เอาไปว่าแจกอันแรกก่อนนะครับเป็นอะโวคาโดของพี่เมย์เนาะ เมย์จะถามน้องๆว่าอะไรคะเดี๋ยวก็วิธีการตอบคำถามนะก็พี่ขอ ยกมือมันจะพวกเราทันไหม ขอคนที่มั่นใจในคำตอบนะครับ ก็ยกมือเนาะโอเคคำถามแรกพี่เมย์ถามครับแจกอะโวคาโดหนึ่งอันนะ
ถามว่าผลิตมากี่ชิ้น ไม่มีใครรู้
ไม่ยกมือกันแล้ว มาเลยเอาเข้ามา ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่50ยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่นะ
เกือบใช่ค่ะ ไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ถูกต้อง
โอ้ได้เร็วมาก 1,500 ชิ้นนะคะอะโวคาโดของพี่เมย์ตบมือ ง่ายเลยนะ ง่ายเลยง่าย
โชว์กล้องเลย
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยโอเคครับพี่เมย์ก็ง่ายมากเลยอะที่เป็นชิ้นสุดท้ายครับที่พี่มีอยู่นะที่ทำมา100 ชิ้นนะที่พี่เคยลงคลิปไปนะครับ ก็เล่นอะไรดีอะ นึกก่อน เฮ้ยพี่นึกคำถามออกน้องๆอยากเล่นอะไรกันบ้าง อยากเล่นอะไรกันบ้าง ฮะ อยากเล่นเกมอะไรอยากเล่นเกมอะไร ปล่อยยิงชุบเหรอ
คนบอกทั้งหมดนี่คงไม่พอนะ
เอาไงดีวะ
ถาม
อ๋อโอเคงั้นพี่ถามดีกว่านะครับว่า คลิปแรกที่พี่ทำนะ ถ้าใครดูติดตามนะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตากล้องรู้
ตอนนี้มียอดวิวเท่าไหร่ครับ
เอ้ยอันนั้น
ตอนนี้
ตา
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอดูของพี่ก่อน คลิปแรกของพี่นะ ใครมีมือถือรีบหยิบมาดูนะ ใครพร้อมแล้วใครรู้คำตอบมาหาพี่ข้างหน้าเลยนะ มีชิ้นเดียวแล้วนะ พี่ก็จะดูเนี่ยพี่เมย์ไม่เห็นเลย คลิปแรกของพี่นะ เรารู้นะคลิปอะไร
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเห็นแล้วนะ
เฮ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้
คลิปแรกของพี่นะเท่าไหร่มาน้องมาคนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ คลิปแรกนะใครมาก่อนได้ก่อนนะชิ้นเดียวนะมาวิ่งมาเลยมาเลยมาเลยเท่าไหร่ฮะมาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้มาแล้วคนนี้มาพ่อมาเลยมาเลย คำตอบของน้องนะครับ ได้แก่กี่วิวฮะ เท่าไหร่นะ186,261วิวนะครับ ก็มันก็อยู่ในยูทูบแหละก็ถูกต้องนะฮะน้อง เหลือเดียวสุดท้ายแล้วว่าเพราะว่าพี่ปล่อยในเน็ตหมดแล้วนะครับ โอเคฮะ พี่เฟย์อะอะโวคาโดพี่เฟย์มีอันหนึ่งพี่เฟย์แจกกันต่อ
โหเจ๊คลิปเยอะมาก
เออจะเอาคลิปไหนแล้วเนี่ย คลิปแรกอะโวคาโดของพี่เฟย์ของพี่เมย์เฟย์นะ
ก็ คลิปแรกของพี่คือคลิปอะไร แล้วก็ยอดวิวเท่าไหร่
มาหาเลย
อุ้ยเราไม่
รีวิวม้ายูนิคอร์น่าค่ะ เดิน31,488ค่ะ
อ้าวก็ถูกไปแล้วพี่คือน้องหาเร็วมากเลยโอเคฮะดีๆด้วยนะครับเน็ตเร็วเน็ตเร็วนะฮะ โอเคฮะสำหรับรอบนี้ก็
สวัสดี
บาบาพานะคะ ตอนนี้เราอยู่กับส้มโอไทยนะคะกลิ่นห้องน้ำ <laughs> กลิ่นส้มนั่นเองนะคะ สดชื่นนะคะ มาวิ่งมาวับมากเลยค่ะ คือก้อนใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นของน้องๆแบรนด์ไทยทำเองของใครคะ
ของเฟย์
ของเป้ค่ะส่งเสียงดูดิสโลช้ามากเลยอ่ะโอ้ไม่ขึ้นเลยพรุ่งนี้เช้านะคะถึงจะขึ้นอีกทีนึงนะคะ คือใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่เท่าหน้าพี่พา ใหญ่เท่าหน้าพี่พาเลยอ่ะสุดยอดมากเลย เดี๋ยวถ้ายังไงพี่พาจะไปรีวิวเต็มๆให้ที่ <laughs> เอาพานะคะอย่าลืมไปดูนะคะ
นี่จะอยู่ในร้านแล้วนะคะ เป็นมุมสกุชชี่แลนะ มีอันเนี้ยใหญ่เท่าแขนเลยดิ
นี้
แปลว่าแขนเฟเล็กแล้วนะ
เหรอ
ข้างหลังนุ่นกล้วยช้ำกล้วยช้ำสีดำ
มีกล้วยสีดำด้วย อุ้ย เป็นกล้วย
อันนี้บูมมีแต่เป็นอันเล็กอันจิ๋ว
เน่ามาก
บูมมีอันนึงนะเป็นอันจิ๋วอันเล็ก
ของมีเป็น
เนงิ
นาเนงิวะ
เนงิเขาบอกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าต้น
เนงิ ต้นหอมของไอบูมรุ่นเก่า
ไอบูมรุ่นเก่ามาก
คิดเงินด้านนี้ได้นะคะอันนี้น่ารักอ๋อไม่ใช่ มีอันนี้ด้วยแรมากเลยอ่ะ ไม่เคยเห็น
โดนัท
แล้วก็มีเป็นพวก RK Tag นะ
คิดเงินด้านนี้ได้นะคะ
ส้มโอเอ้ย แล้วอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งคนละลายกัน อันนี้จะสโลกว่า
รสบีบของแรค่ะ
อ่านป้ายด้วยครับคุณเฟย์
นิดนึง
อ่ะ
เจ้าของร้านอยู่ข้างๆ
นิดนึง